อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในไลฟ์ครับพักครึ่งนะตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่มีเวลาไลฟ์ซะแล้วแต่ว่าจบก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเกมเชลซีกับปาฟอสก็จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์ศูนย์ แต่เป็น ศูนย์ศูนย์ ที่ใช่ค่อนข้างอึดอัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เขารับต่ำแล้วก็เวลาเชลซีบุกเนี่ยเจอเขาแพ็คเกมรับลงไป สี่ห้า คนนะฮะก็ถือว่าเจาะไม่ง่าย เจาะไม่ง่ายนะครับ เจาะไม่ง่ายดูแล้วมีโอกาสจะอาจจะจบแค่ประตูเดียวด้วยซ้ำนะครับ เกมแบบนี้นะครับ อืมโกยืนตำแหน่งดีจัดแต่จริงๆจะว่าไปเนี่ยลูกยิงของเราแต่ละช็อตก็ดูไม่ได้หนีมือผู้รักษาประตูมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังดีเอาจริงยังดีที่บอลของเลียมรูซิเนียยังดูแบบยังดูแบบบุกกดดัน หมายถึงว่า speed เกมหรือว่าจังหวะบอลเล่นยังดูแบบค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรผมว่าค่อนข้างจะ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 บดเข้าใส่อ่ะไม่ได้เป็นเกมเหนื่อยๆนะฮะแต่ดูแล้วโอกาสจบแบบ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แค่เนี้ยประมาณเนี้ย หนึ่งศูนย์ มาแบบน่าน่าจะแค่ประตูเดียวนะครับอืมเจอแผนอุดอ้าวขอบคุณตั้มด้วยนะฮะบอลอึดอัดมากครับวันนี้ใช่บอลอึดอัดเจอบอลรับต่ำเชลซีเวลาเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือบอลรับต่ำด้วยนะครับตั้มอยู่กรุงเทพปะเนี่ยนะสวัสดีคุณตั้มด้วยนะสวัสดีทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะฮะคือบอลเชลซีเอาจริงเรื่องเรื่องไร้ไอเดียเนี่ยจริงๆเป็นมาสักพักแล้วนะครับเรื่องไร้ไอเดียเนี่ยหมายถึงว่านักเตะพอไม่มีคือเราไม่ได้มีตัวสร้างสรรค์เกมแบบโคพาเมอร์เรามีกานาโชมีเนโต้พวกนี้เป็นตัวเลี้ยงกินตัวซะมากกว่าเราจะไม่แปลกใจเลยที่เราจะเห็นกานาโชหรือเนโต้ที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาโยกโยกโยกแล้วเปิดอยู่ที่ว่าจะเปิดเข้าเป้าหรือเปล่าแค่นั้นถ้าเปิดเข้าเป้าก็ได้ประตูถ้าเปิดข้ามไปข้ามมาก็เนี่ยจะเป็นเหมือนเนโต้ที่เปิดแบบเปิดข้ามไปข้ามมาคือถามว่ามันบอกว่าเคาะอยู่นั่นแหละผมว่ามันหนึ่งเราไม่มีตัวแบบตัวตัว playmaker ที่แบบเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเหมือนแมนยูมีบรูโน่อาร์เซนอลมีโอเดการ์ดอะแต่เกมนี้เชลซีกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนมีแต่ตัวป้ออะเข้าใจว่าตัวป้อคือคือคือตัวเดินลุยอะไม่ได้มีตัวแบบทะลุตัดช่องอะไรเงี้ยแล้วก็บอลพื้นที่สุดท้ายไม่เฉียบขาดแต่ก็ดูแล้วอ่ะถ้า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 มองในมุมเกมกับกับมาริสกานะอันนี้ว่าตามตรงผมไม่ได้มีอคติกับมาริสกานะอย่างน้อยบอลเลียมโรซิเนียรู้ว่าต้องบดต้องใส่อ่ะต้องทำยังไงเดี๋ยวรอดูครับว่าบอลต้องเร่งมึงจะเปลี่ยนตัวรับลงมาไหมหรือมึงจะเปลี่ยนตัวยังไงคืออย่างที่บอกนะครับนัดนี้เราเจอปาฟอสในบ้านนัดต่อไปเราไปเยือนนาโปลีเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็มีโอกาสแพ้นาโปลีได้นาโปลีไม่แพ้ในบ้านเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีต้องต้องพยายามชนะให้ได้ในเกมนี้นะครับอืมจริงๆจริงๆกิตเทนกานาโชไม่หนีกันมากผมว่าก็เนี่ยเป็นปีกสไตล์สับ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 อยู่ที่ว่าจะตัดยิงแล้วได้ประตูหรือเปล่าแค่นั้นเองหรือว่าจะตัดแล้วเปิด อืมเอสเตวาลใช่เอสเตวาลผมว่าถ้าเกมตันๆไปโดเนโตออกได้ครับผมว่าสักนาทีหกสิบเอสเตวาลต้องลงอืม เสียดายลูกเอนโซก็มีมือไปผลักครับลูกนี้ก็ พอพอมีมือไปผลักเขาก็มองว่าเขาต้องปกป้องผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับเนาะอืม นะครับ อ่ะฝากเพื่อนๆกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับก็ ในช่วงไลฟ์พักครึ่งขอบคุณทาง TOYOTA HILUX TRAVO GREATER TOGETHER แล้วก็ขอบคุณ LEO รวมกันมันส์กว่าฝากกดไลค์ให้หน่อยครับดันไลค์ถึงหนึ่งร้อยหน่อยนะฮะดันไลค์ถึงหนึ่งร้อย เห็นเลียมหันไปติวกับมาร์กิวตลอดเลยสงสัยแกชอบน้องกิวแกคงบอกกันแหละว่าเฮ้ยกองหน้าในจังหวะนี้เราต้องเคลื่อนที่ยังไงแกคงพูดอะนะครับ อืมมีทรง รอสุดนะฮะ ก็ไม่แน่นะครับถ้าคุณถ้าเล่นแล้วบอลรอโดนสวนกลับหมายถึงว่าจังหวะบอลบุกแล้วโป้งป้างเราไปเสียฟาวโดนปาฟอสบอมเข้าไปอ่ะ โดนน็อกได้เหมือนกันนะครับก็ดูแล้ว เน้นแค่สามคะแนนไปก่อนแล้วกันนะครับเชลซี วันนี้พี่ไม่พักเลยครับไม่ได้พักครับวันนี้พากยูเว่อยู่ นะยูเว่เอาจริงผมช่วงหลังพากยูเว่บ่อยดูได้ดูเคนันยูดิสอ่ะ ผมว่ายูดิสเนี่ยเอาจริงไม่ได้หนีกับพวกกิทเทนมากแต่แต่เขาเขาหมายถึงว่าวิธีการเล่นไม่ต่างกันแต่การตัดสินใจหรือว่า คือเป็นปีกที่มีความเร็วอะแต่การตัดสินใจของเขาจะดีจังหวะไหนต้องเปิดจังหวะไหนต้องยิงอะเขาดูแบกยูเว่เคนันยูดิสยูดิส อืม ครึ่งหลังมีแน่ลูกสวนต้องระวังครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะเป็นบอล one way คู่ยูเว่เป็นไงบ้าง ต้องชมเบนฟิก้าดีกว่าบอลเบนฟิก้ามูรินโญ่ไม่ใช่บอลไม่ใช่บอลแพ็กเกมรับนะครับต้องบอกอย่างนี้บอลมูรินโญ่หลังๆรอสวนอันตรายนะครับ จริงๆมีจูลูก้าเปรสตินีมีเชลเดรุปอะไรพวกนี้อันตราย สร้างสรรค์เกมดีไหมยูดิส ผมว่าเขา เขาก้าวระดับก้าวขั้นก้าวข้ามระดับกิตเทนมานิดนึงคือจริงๆเขาเล่นเหมือนตอนกิตเทนอยู่ดอร์ทมุนด์เลย คือกล้าเล่นลิเวอร์พูลจะชนะไหมเห็นว่าตอนนี้ สองสอง นะ เอสเตวาจะได้ลงไหมครับผมว่ามีโอกาสได้ลงนะครับจริงๆเกมแบบนี้ คือความแตกต่างของเนโต้เอสเตวาเนี่ย ผมว่าเนโต้จี้จี้จี้แล้วเปิดแต่เอสเตวาอ่ะผมว่าเขายังมีความแบบเลี้ยงจี้เหมือนกันแหละแต่ความคิดสร้างสรรค์เอสเตวาจะดูแบบจะดูมีมากกว่านะเอานี้ต้องยอมรับว่าเอสเตวามันคลาสมันดีกว่าเนโต้นะครับอืม ใครอยาก donate นะครับสนับสนุนช่อง Super Sticker Super Chat หรือว่า Super Thanks ได้เฮ้ยลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์เหรอทำไมเมื่อกี้ผมเห็นสกอร์ สองสอง วะคู่ไหนวะคู่หมักเซยเหรอ ผมไม่ได้ดูนะครับขออภัย ผมพากยูเว่แล้วก็ดูเชลซีไปด้วยอ๋อบาซ่า สองสอง เออผมก็ว่าอยู่บาซ่า สองสอง เห็นอยู่สกอร์ สองสอง บาเยิร์นหนึ่งศูนย์ศูนย์อยู่มั้งใช่ป่ะ บาซ่าไปโดนซาลาเวียปรากได้ไงอ๋อเพราะว่าเมื่อกี้นะหังแกพากแล้วแกดูไปด้วยคือแกดูแกมีคู่บาซ่ามีคู่บาซ่ากับมีคู่ลิเวอร์พูลแสดงว่าแกพากลิเวอร์พูลใช่ป่ะ ใช่ป่ะเออแกพากลิเวอร์พูล ลูกที่เอนโซโมงเข้าผมว่า Premier League มันให้แน่เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ คิดยังไงกับเนโต้ชอบเปิดสองจังหวะ อืม ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ drop ลงนะผมว่าเนโต้ drop ลง แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือ ข้อดีอย่างหนึ่งคือบอลของบอลของ ของเนโต้ได้ลูกขยันแต่ช่วงนี้เห็นชัดเลยฟอร์มตกฟอร์มตก ใครพลาดเชลซีครับไม่รู้เหมือนกันครับเอาจริงไม่ได้ไม่ผมไม่ได้ดูเลยปิดเสียงไว้ไง นิวคาสเซิลนำ พี เอส วี สองศูนย์ สบาย ใช่ ก็เป็นช่วงที่มีมีโอกาสครับมีโอกาสที่นักนักฟุตบอลจะฟอร์มตกผมเข้าใจแต่ว่า แล้วอีกอย่างเอาพูดตรงๆคลาสเนโต้อะผมว่า ตอนวูฟหนักกว่านี้นะฮะตอนวูฟนี่มีเจ็บด้วยนะครับอืม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆเรื่องเลียมโรซิเนียอย่างน้อยบอลเลียมโรซิเนียไม่อืดนะครับผมบอกแค่นี้ บอลเลียมโรซิเนียไม่อืด อ้าวทำไมอ๋อไฮไลท์ก็ว่าอยู่ทำไมไฮไลท์เป็น ทำไม บี อิน หนึ่งเป็นนิวคาสเซิลกับ พี เอส วี อ๋อ แอนโทนีกอร์ดอนยิง พี่ชัยไม่อยู่ไม่ใช่หรอพี่ชัยไม่อยู่ พี่ชัยยังไม่กลับจากอังกฤษมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่พี่ชิดกับพี่ท็อปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ บอลโลซิเนียโอเคนะครับใช่อย่างน้อยผมว่าเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมพูดเดี๋ยวหาว่าหาว่าไปเข้าข้างไม่ใช่นะผมว่า ผมว่าอย่างน้อยบอลเลียมโรซิเนียบอลจังหวะไหนต้องบุกอย่างเราเจอปาฟอส เราเจอทีมเล็กกว่าอย่างเงี้ยต้องบุกใส่เออมันต้องเป็นอย่างนั้นครับเราต้องเล่นแบบนั้นเราต้องเป็นบอลบุก อืม เนโต้น่าจะเลเวลตันผมว่าเนโต้ไม่หนีจากนี้ครับฟอร์มไม่ได้ world class กว่านี้ฟอร์มอยู่ตรงนี้แหละเปโดเนโต้อะ ผมว่าเกมจะเปลี่ยนถ้าเอาเอสเตวาลลงมามีโอกาสครับเพราะเอสเตวาลมันมีลูกจี๊ดจี๊ดจ๊าด แต่ดูแล้วแฟนเชลซีทำใจนะคงไม่ได้จบแบบ ขาดลอยผมว่าถ้าจะมีประตูอ่ะอาจจะต้องต้องเร่งตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลัง ต้องเร่งหน่อย นะครับเชลซีสำรองเนี่ยผมว่า ถ้าจะลงมาเปลี่ยนเกมได้นะ โอ้โห อ่ะมีกิตเทนเอสเตวาลเท่านั้นเอง <coughs> แค่นั้นเองที่เหลือเขารับต่ำครับใช่เขารับต่ำครับ รับต่ำเนี่ยถ้าเราขาดตัวที่มีตัวแบบ ตัวเล่นแบบไอเดียเราไม่มีตัวไอเดียเนี่ยเราเหนื่อยครับ ถ้าเราไม่มีตัวแบบโคพาเมอร์นึกออกไหมไม่มีตัวแบบโอเดกาดอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบดีแต่ป้อล่อไม่เป็นอ่ะจะเป็นลักษณะสไตล์นั้นแต่แต่จริงปาฟอสก็ไม่ใช่ทีมแบบ ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะก่อนหน้านี้ยูเว่ชนะปาฟอสก็เหนื่อยนะครับ อืม อยู่ๆจะเงียบก็เงียบเลยคู่ไหนผมไม่แน่ใจ นะฮะ ไม่รู้ใครพากผมไม่แน่ใจ ไม่พี่ชัยไม่รู้มายังผมว่ายังไม่มานะนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพากยูเว่ก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันไลฟ์หลังเกมนะฮะอ่ะใครจะอยู่หลังเกมมั่งกดหนึ่งให้หน่อยผมว่า ผมว่าอาจจะจบ หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าเราได้เร็วตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังก็มีโอกาสแต่ผมว่าไม่ไม่น่าถึง สามศูนย์ นะจริงๆไม่ง่ายครับไม่ง่ายเกมนี้ไม่ง่ายผมพูดเลย นะเอาพี่ท็อปกับชิตตี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับไปเตรียมตัวคู่นู้นก่อนเพราะเบนฟิก้าเดี๋ยวกลับมาแล้วนะครับอ่ะช่วงนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ